มื้อนี้ก็ฮอดวันจันทร์แล้วครับผมกะสีมาเฉลยครับว่าปลาเหมือนเท่าใดมาจากโลถ้ารับชมคลิปนี้จบ ดูเลยครับเดี๋ยวผมเสียหมอบตะขอให้ทันทีเลยครับ มาครับ มัดเลยครับเอาละครับเอาละครับ อุ้ยไงครับมาไง มาครับปานพี่น้อง ลงเรือนะครับวันนี้ครับให้แน่ครับบลุ่ม มากับเซียนจอย หมายงามครับหมายรับมีไผมาเตียผมเนาะ แถวข้างๆนี่หกเบิดเลยครับพี่น้องมีคลองแต่น้ำกลางเท่านั้นครับ หมายประดู หลุนน้ำกันครับเหยื่อมันนี่เป็นเด็กกบมากับปลาไหลครับ ผลครับเวิร์กมันโอ้งามแฮกขนาด ออกไม้มันนี่ใส่เป็น ตะขอคูเบาอีสานครับ เบอร์แปดโอคูครับ จัดเบอร์แปดโอให้เลยครับไม้งามแนวนี้ รอรับชมกันครับ ดีตัวโดนแน่นอน ต้องลุ้นกันครับโอ้ไม้งามแห้งครับพี่น้อง ไม้สวยไม้สวย ปลาไหลซิ่งครับ เจอมันนี้ ลองเบิ่งสิมีตัวบ่ครับมันนี้ไม้งามแห้ง ขี่ชมไม้ ไป
อยู่ข้างๆก็ยาวว่า
ไม้ก็งามนะ แต่บ่กัดป่ะ โอ้ผุนบอลนี่ไกลมัน อู้ปลาอยู่ข้างมัน
มันจะมาหายามค่ำบ่
ถ้าเกิดมันกัดยังแรงเนี่ยปลาดูลงเรือตีมาโดนเติบแล้วครับบ่ทันกัดจักโตเลยหมายนั้นงามครับไปครับพี่น้องไปตีหมายข้างหน้าครับปลาอยู่ข้าทาเรือพุ่นบางหันนี่แนมเห็นปลามันไหลกัดปลาหน่อยน้ำฟุ้งเลยครับไปลุ้นต่อน้ำกันเงาๆครับเพื่อมีตัวเลยรับชมกัดแล้วครับมันนะ กัดแล้วครับกัดตรงเทียนจอยครับ มาครับ มัดเลยครับเอาละครับเอาละครับ อุ้ยไงครับมันไง โอ้ยมาแล้วครับ เอาละครับ ไงครับไง โอ้ย มาแล้ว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  มาแล้วเลยนี่ตรงนี้โต คืนน้ำแบบใจเลย เอา มาแล้วตัว อู้มึงมึงมึง ใส่ว่าอุ้ย อุ้ย มาแล้ว นางถึงมาตันถึงมาตัน โอ้จังหวะกัดหันท้ายท้ายประท่านครับ มวยตั้งกล้อง โอ้ย
กล้วยครับกล้วยน้อย
เออ โอ้ ไงครับนะ โอ้กัดเหนียบนิ่มๆเลย ดีครับนะโอ้ ไงครับ
เออพี่
ลองสั่งมืออาจารย์จักลู ขอแต่งบ่าวอีสานครับ
ห้า
อุ้ยพี่
อุ้ย
พี่ไม่ได้พี่พี่
บ่ ห้า
ฝั่งหนึ่งเป็นปอนด์ฝั่งหนึ่งเป็นกิโล
หายละ หายละ
เออ หาโล
ป๊อด
ไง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  ยังไงอาจารย์ดูเมื่อเลยบ่
ของแท้
โอ้ใหญ่แห้งครับพี่น้องหางลุ่นกระต้องเลยครับพี่ ใหญ่แห้ง <laughs> ใหญ่ครับดูเมื่อ
ของแท้ของแท้ ไปแล้ว
ไปเฮ้ากลับแล้วครับ
มือหนามาไหมครับ
มันมันครับวันนี้ ถ้าใครได้รับชมคลิปนี้แล้วถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอีสานคนบ้านนั่นด้วยครับ สวัสดีครับ ไปเมื่อแล้วพอแล้วตัวเดียวพอครับ
โอ้ยอุ้มเอา